ก็ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Black Clover นะครับ สวัสดีทั้งผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าด้วยนะครับ ก็ติดตามเกมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ อัปเดตวันไหนผมก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> อัปเดตถี่มากนะช่วงนี้ก็เกมก็ยังมีการอัปเดตอยู่นะครับ ซึ่งที่เป็นเรื่องดีก็คือนี่นะครับ เป็นการล็อกอินรายวันนะครับ ซึ่งได้วันละ 1,800 เพชรเลยนะ ก็คือจะได้สุ่มวันละรอบเลยนะ วันละ 10 ครั้ง ส่วนโน้ตก็นี่ ก็เป็น arena นะครับ ก็ ซีซั่น5นะ โอ้โห ซีซั่นที่ 5 เอง <laughs> ก็มีของใหม่ครับ ต่างๆนานา ส่วนนี่ จดหมายแรกก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นการบอกว่าเกมจะปิดตัวลงในวันที่ 9 นะครับ เขาก็จะบอกประมาณว่าใช้เพชรดำให้หมดให้เรียบร้อยนะ ส่วนจะปิดตอนไหนก็แล้วแต่เวลาของภูมิภาคนะครับ แต่เวลากลางน่าจะ 9 โมงมั้ง 9 โมงของเขานะ <laughs> โอเคครับผม ส่วนอีเวนต์วันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์นี้ครับ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ก็จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับ ชายหาดนะครับ <laughs> มาพักผ่อนนะพักผ่อนเที่ยวทะเลอะไรอย่างนี้ ด่านก็มีเพชรให้เราเก็บเหมือนอีเวนต์ก่อนๆเลยนะครับ เขาก็จะทำอีเวนต์ให้เราอยู่นะ ทำอีเวนต์ให้เราเล่นๆอยู่ เล่นเก็บเพชรไปเรื่อยๆ เก็บของรางวัล เก็บของ quest อะไรอย่างนี้ โอ้ โนเอล ชุดบิกินี่ หน้าฉากก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ ริมชายหาดนะ โอ้โห ข้างหลังก็จะมีน้ำทะเลมาด้วย <laughs> ทำได้ดีนะครับเนี่ย ทำได้สวยงามมากเลย นี่ <laughs> เราก็จะเห็นหน่วยกระทิงดำของเราแต่งชุดแบบนี้นะครับ แต่งชุดว่ายน้ำนะ ก็จะเป็นชุดพักผ่อนของเขานะครับ <laughs> ผมน่าชอบชุดหัวหน้ายามิจริงๆเลย ครับ พอเราเล่นเสร็จเนี่ยก็จะได้ของ quest มาแล้ว ของ quest ก็จะแลกได้ด้วย อย่างเช่นนี่ เป็น อุปกรณ์ใหม่นะครับ เป็น เหมือนคาถาอะไรสักอย่างนะ <laughs> ก็จะเป็นสามงามนะครับ ไม่รู้ดีไหมนะ ผมยังไม่ได้ดู stat เลย แต่ก็ลองมาใช้ดูครับ ส่วน Arena Shop ก็ เอ้ย มีของใหม่ให้แลกด้วยนะครับ เป็น2ชิ้นนะ เอา ผมได้เป็นอันนี้มาก่อนแล้วกันนะ 1ชิ้น <laughs> ได้เป็นดาบไฟมาเลย เรายังไม่รู้คุณสมบัติก่อน ไล่มาก่อน ส่วน Defense ก็เหมือนเดิมครับ ของก็มีแลกเหมือนเดิมเลย โอเคครับ แล้วก็อีเวนท์ที่มาใหม่นะครับ ไม่ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน <laughs> ก็จะเป็นหอคอยนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งไต่มาแป๊บหนึ่ง มีทั้งหมด 70 ชั้นเนาะ ผมก็อยู่แค่ชั้นที่เท่าไหร่ 20 กว่าๆ <laughs> ขี้เกียจไต่ครับ โอ้ stack ดาบจากที่ดูนี่ถือว่าโอเคนะ ถือว่าน่าเล่นนะครับวันนี้ ถือว่าเจ๋งมาก stack นี่ใช้ได้นะครับ heal HP นี่ 700 Attack 140 นะ โอเคครับ ก็รอบสุดท้ายครับ ไม่รู้มีใครสังเกตไหมว่าทำไมเพชรผมมันมีน้อยขนาดนี้ <laughs> ก็จริงๆอะผมสุ่มไป 10 รอบแล้ว ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วประมาณ สุ่มไป 18,000 เนาะ 10 รอบพอดี แต่คลิปโอ้โห เสียงดันเจ๊งนะ <laughs> เสียงเจ๊งแล้วผมดูไปดูมามันไม่เอาเลยดีกว่า ผมก็เลยล่มคลิปนั้นทิ้งไป ส่วนตัวดีๆที่ได้ก็จะได้เป็น 10 ครั้งนะ อันนี้คือ 10 ครั้งนะ ตัวดีๆที่ได้เป็นตัวเบต้าก็จะเป็นเนโรครับ แล้วก็เชื่อนะลูมิแอร์ <laughs> ครับ ได้ก็แค่นั้นเลยจริงๆ ที่เหลือก็ได้ซ้ำนะ ก็จะได้พวกก็ได้แอตตาครับ แอตตาแล้วก็ยูโน่โอเค สุ่มปิดท้ายนะครับ สุ่มปิดท้ายกันสักรอบดีกว่า กีมัวสีลุ้ง 4 เล่มครับ ฟับ น่าได้ตัวซ้ำมาเนี่ย <laughs> โอ้ พาทีแอตตาเกร แล้วก็โซระนะครับ ได้มาเป็น 4 ตัวนี้ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับ ชอบหรือเปล่าถูกใจหรือไม่ก็บอกผมด้วยนะครับ ส่วนใครอยากพูดคุยเรื่องเกมหรือว่าแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะอ่านตลอด โอเคครับผม บ๊ายบาย เฟล